สวัสดีค่ะ ปุ๋ยเซล Harley Davidson นะคะ วันนี้ปุ๋ยก็จะมี trick เล็กๆนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะคะว่ารถของเราเนี่ยมีที่เสียบสาย USB เพราะว่าหลายลูกค้า เพราะว่าลูกค้าหลายคนนะคะ อาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีที่เสียบสาย USB ตรงนี้ค่ะว่ามันมีที่ไหนบ้างแต่ละรุ่นนะคะ เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ เนี่ยมันจะมีสาย USB สามารถเสียบสาย USB ได้ Softail Touring อ่ามีสังเกตดีๆ เพราะว่าลูกค้าบางคนอาจจะไม่เคยรู้เลยว่ามีที่เสียบสาย USB อ่าตัวนี้ก็มีอันนี้ Sport Glide นะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมือ ถ้าเป็นของ Touring นะคะ จะอยู่ตรงกระเป๋าตรงนี้ อันนี้คือของ Touring นะคะ แล้วก็มาดูของ Heritage นะคะ อยู่มุมด้านซ้าย ด้านล่างใต้ถังอของดี Fat Boy ก็มีเหมือนกันค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะ ยังไงก็เข้าไปดูรุ่นรถของตัวเองได้นะคะ ว่าแต่ละรุ่นรถเนี่ย มันจะมีที่เสียบสาย USB แต่ละข้างไม่เหมือนกัน อ่า เช่นถ้าเป็นตัว Softail ก็จะมีอยู่ด้านล่างซ้ายใต้ถัง อ่า ถ้าเป็นตัว Touring ก็จะอยู่ในกล่องนะคะ แล้วก็ปุ๋ยขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจ Harley Davidson ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Sportster Softail หรือว่า Touring ก็สามารถติดต่อเข้ามาหาปุ๋ยโดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สอง ห้า ห้า หก สาม สี่ นะคะ แล้วเจอกันที่ Harley Davidson อุบลค่ะสวัสดีค่ะ